สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆ กดแชร์กดนานๆ กดยืนยันกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปดูภาพภาพหนึ่งเป็นภาพปก ซึ่งไม่อยากจะเชื่อเลยว่าช่องนี้ตอนนี้เปลี่ยนไปขนาดนี้ เพราะช่องนี้ตอนนี้เริ่มขนลุกปวดขี้เหมือนพวกยูทูบเบอร์ชั้นต่ำในนาดงดอกนั่นแหละค่ะ เริ่มเหมือนกันแล้วค่ะ ขนลุกอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ไปดูกันค่ะ ปกคลิปของช่องมด เป็นอีกปกหนึ่ง เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่ตอกย้ำว่างานบวงสรวงจิตหงุดหงูนั้น แท้ที่จริงแล้วเป็นงาน ที่จะประกาศว่าจำเลยสองผัวเมียถูกใส่ร้าย เป็นงานที่จะเรียกความสงสารจาก FC เรียกน้ำตาจาก FC ซึ่งมากองถึงที่ปกติ เขาได้ความสงสารจากเป็นทางไกลหรือมากันยิบย่อยปรับปลาย แต่นี่เป็นการประกาศออกมา โดยตัวทนายหัวหน้าทีมเอง ว่า ลูกความผมถูกกลั่นแกล้งลูกความผมถูกกล่าวหาจากนั้นคำที่เขาพูดจริงๆคือลูกความผมถูกกล่าวหา ซึ่ง เป็นเรื่องปกติค่ะ จำเลยทุกคนมันต้องโดนจากถูกเป็นผู้ต้องหามาก่อนก็มีการกล่าวหามาก่อนแต่จากนั้นก็จะมีการ บิดเบือนใส่ความกัน ในคลิปต่างๆลุงพลถูกใส่ร้ายลุงพลถูกกลั่นแกล้งเหมือนอย่างคลิปของช่องมดช่องเมเดนี่แหละ เอามาขึ้นปกเลยว่าลุงพลถูกกลั่นแกล้งทนายสุรชัยชินชัยประกาศ ที่ปกคลิปใช้คำชัดๆนะคะ ทนายสุรชัย ย้ำลุงพลถูกกระทำ ใครกระทำลุงมึง กูถามหน่อยใครกระทำลุงมึงลุงพวกมึงลุงของพวกมึงน่ะใครกระทำบอกกูได้ไหม กล้าบอกไหมว่าใครกระทำลุงมึง หรือลุงกับป้ามึงทำตัวเอง เพราะสันดานเป็นแบบนี้กันทั้งหมดไง ใครกระทำลุง ลุงของมึงน่ะใครทำตอบได้ไหม เจ้าหน้าที่เหรอเพราะคนกล่าวหา คือเจ้าพนักงานสอบสวน คนสั่งฟ้องคืออัยการ นั่นพวกมึงกำลังจะบอกว่าตำรวจกับอัยการกลั่นแกล้งลุงมึงเหรอ กระทำลุงมึงเหรอ จริงๆไอ้เรื่องเปลี่ยนเป้าประสงค์ของงานบวงสรวงให้เป็นงานเสริมบารมีให้จำเลยสองผัวเมียเนี่ย มันไม่ได้เริ่มมาจากไอ้ทนายน้ำส้มหรอกนะ มันเริ่มมาตั้งแต่เช้านั่นแหละไอ้พวกเปิดเพลงเอาเพลงที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่มาเปิดกัน แล้วคนฟังแล้วก็มี อีพวกแม่แม่บ้าๆหลายคน น้ำตาไหลร้องห่มร้องไห้สงสารกันเสร็จแล้วพอเริ่มเปิดพิธีบวงสรวงกันจริงๆ ก็มีการมาพูดถึงเรื่องคดีนั้นคดีนี้โดยเฉพาะ ไอ้คดีอื่นที่มันเกี่ยวกับปาริจิตอ่ะมันยังพอพูดได้ แต่ไอ้คดีพาเด็กไปทิ้งบนภู ถูกพูดโดยไอ้ทนายที่พาเด็กไปดูนกเขาเนี่ย มันสมควรจะเอามาพูดไหม มา เริ่มจากชมเชย สำนักงานตัวเอง งานนี้มันเปิดตัวทุกตัวเลยนะเนี่ย ไม่เปิดอยู่ตัวเดียวคือเปิดตัวเหี้ย ไม่ยอมเปิดว่าไอ้ที่ไปอยู่ในนาน่ะเหี้ยทั้งนั้น เปิดทุกตัว คนนั้นเก่งคนนี้ดีไอ้พวกฝ่ายปกครอง ผู้นำหมู่บ้านมาเปิดโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้จะสร้างเจดีย์นั้นนี้ทุกคนพยายามเปิดตัวกันหมดเปิดแม้กระทั่งไอ้ตัว นักร้องมายืนร้องเพลงพระราชนิพนธ์ขอให้ได้ ทุ่มทุนทุกอย่างยอมจ่ายหมด ขอให้มีแสงกันเท่านั้น ไอ้ปกนี่ก็เหมือนกัน เขียนซะเขาต้องถามว่าเฮ้ย ใครทำลุงพวกมึง หรือว่าลุงพวกมึงเนี่ยทำตัวเอง ใครที่พูดความจริงแต่ละครั้งไม่ตกกัน ใครที่เวลาถูกเรียกไปสอบสวนแล้ว ให้การ3 รอบต่างกัน ใคร ถ้าลุงพวกมึงพูดตรงกันหมดน่ะ มันจะโดนสงสัยเหรอ ถ้าลุงพวกมึงตอบได้ ว่าคืนวันที่11กลางดึกน่ะขึ้นเขาไปทำไมไปที่ไหนไปกับใคร เขาก็คงไม่สงสัยหรอก ถ้าลุงพวกมึงตอบได้ ว่าไอ้ผมเส้นนั้นที่พบข้างศพมาตกอยู่ในรถได้อย่างไรใครจะสงสัยมันล่ะ ถ้าป้าพวกมึงตอบได้ว่ามึงบอกว่ามึงไม่ได้ขึ้นเขาแต่หมอยมึงไปตกบนเขาได้อย่างไร ใครจะสงสัยพวกมันล่ะ จริงไหม คนอื่นเขาตอบได้แต่ลุงป้าพวกมึงเนี่ยตอบไม่ได้เนี่ยสิ แล้วมาบอกว่าเขากลั่นแกล้ง ไอ้เรื่องรุกป่าน่ะ ใครไปกลั่นแกล้งมัน มันนั่งพูดเปล่าๆเองว่ามันซื้อที่ตรงนี้มาอย่างนั้นอย่างนี้ก็ที่ตรงนั้นแล้วมันก็พูดเองว่ามันรู้อยู่ว่าที่ตรงนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์อ้าวไอ้ฝัด ถ้าที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ไม่มีสคไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันก็แปลว่าเป็นที่ป่าไง แล้วมึงไปเที่ยวบอกเขาทำไมล่ะว่ามึงไปซื้อมา โดนคดีทำร้ายนักข่าวอ่ะ ใครไปกลั่นแกล้ง มึงเห็นคลิปเห็นพวกมึงก็ถ่ายคลิปกันพรึมๆนะก็เห็นอยู่ว่ามันทุบหลังนักข่าวจริงๆได้ยินอยู่ว่ามันไปพูด กับลาเต้ว่า ถ้าอะไรยังไง มันจะยิ่งกว่าทุบหลังจะโดนหนักกว่านี้ จะได้มาบอกว่าไม่ได้ทุบหลังแค่หยอกกันเล่น รู้หรือเปล่าว่าไอ้คดีทุบหลังนักข่าวน่ะ มีทนายดีๆเขาเสนอว่าเดี๋ยวจะเคลียร์ให้เอาไหม แต่คุณต้องรับสารภาพนะว่าคุณทำจริงคุณต้องไปขอโทษเขานะ ไอ้เชี่ยนี่มันบอกไม่ ถ้ามันจ่ายเงินค่าทนายเนี่ยมันไม่รับสารภาพหรอกเห็นไหมสันดานมัน มันทำตัวมันเองแทนที่มันจะรับสารภาพไปขอโทษขอโพยเขา ก็จบตรงนั้นได้ไม่มันจะต้องสู้ทุกอย่าง ใครกลั่นแกล้งมันถ้าไม่ใช่ตัวมันเองสันดานมันเอง พ่อแม่มันนะมั้งกลั่นแกล้งมันเพราะเลี้ยงลูกมาสันดานเสียขนาดนี้ได้อย่างไร ถามสิ ใครกลั่นแกล้ง ลุงพวกมึง ใครใส่ร้ายลุงพวกมึง ใครกระทำลุงพวกมึงถ้าไม่ใช่มันทำตัวมันเอง โตขนาดนี้ร่ำเรียนมาสูงขนาดนี้คุณน่าจะรู้อยู่แก่ใจ คุณน่าจะรู้ว่าคุณไปพูดอะไรไว้ ว่าไอ้ลุงป้าไอ้คนที่กกอกไอ้ยูทูบเบอร์ที่กกอกนะมันคบไม่ได้ มีแต่ความหลอกลวงคบยากอยู่ลำบากอยากจะไปแล้ว ตอนนั้นตอนที่ไอ้ขาหมูมันจับด้ามได้น่ะ แล้วคุณกลายเป็นหมาตัวหนึ่งเขาไม่สนใจคุณเข้าไปถ่าย ในบ้านเขาก็ยังไม่ได้เลยต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงห่วงว่ารายได้ตัวเองจะลดลง จนพอที่จริงคุณคิดจะลงมือเรื่องครีมเรื่องอะไรเนี่ยทำการค้าเพราะหลงเชื่อว่า ไอ้ขาหมูเมียไอ้ขาหมูเป็นเจ้าของโรงงานจริงๆ จนมีคนบอกมีคนหลายคนเตือน ให้ไปดูชี้ให้เห็นว่าไม่ใช่นะ นั่นแหละคุณถึงเริ่ม พยายามจะถอนตัวแล้วก็พยายามที่จะบอกไอ้สองคนผัวเมียนี้แต่เขาเลือกที่จะเชื่อไอ้ขาหมูเพราะตอนนั้นขี้ใหม่หมาหอม ได้กินหรูอยู่สบายได้อวดร่ำอวดรวยไม่ได้อยู่แบบบ้านๆเหมือนเดิมแล้ว คุณเลยอยู่ไม่ไหวคุณรู้ว่าที่นั่นมีการแข่งแย่งอิจฉาริษยากันยังไง แต่พอวันนี้ เพราะเรื่องที่ดินคุณมาจับถือด้ามตรงนี้ได้ คุณก็เลย control ได้ น้ำเสียงทุกอย่างของคุณก็เปลี่ยนไป ที่ไม่เปลี่ยนของคุณก็คือตูดยังใหญ่เหมือนเดิม ฝากตั้งคำถามอีกทีนะ ช่องมดและไอ้พวกยูทูบเบอร์ข้างไข่ข้างแคมทั้งหลายออกมาเปล่าว่า ลุงกูถูกกระทำลุงกูถูกใส่ร้ายกูถามคำหนึ่ง ถ้าเรื่องทุกอย่างมันเป็นเพราะสันดานของจำเลยเนี่ย ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย เราจะต้องบอกว่าไอ้นี่มันเป็นไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนเพราะฉะนั้นใครกระทำมันถ้าไม่ใช่พ่อแม่มันไม่รู้จักสั่งสอนให้มันเป็นคนดี ไปถามดูดีๆคิดให้ลึกๆมากกว่ายอดวิวที่จะได้ ใครทำลุงมึง ถ้าไม่ใช่ตัวมันเอง